อ่าสวัสดีครับสวัสดีคร
เออสวัสดีครั บอ้าวสวัสดีครั
บัสวัสดี
บสวัสดีครั
เออ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณ คุณใหญ่ครับก็อากาศมาพบกับผมรายการไอโกครับนี่ครับ
ไอครูครับ
อยู่กับผมและ
ผมครับ
เออเออผมรู้แล้วล่ะครับว่าคุณนะครับเอออะไรครับ
<laughs> โอเคครับ นี่ช่วงนี้บอลไทยครับ
ทำไมแล้วนี่ทีมทีมอะไรครับ
นี่เอ่อเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับพยัคฆ์ล้านนางผมเอง
อันแน่ โวโวโว
เป็นแฟนแฟนตัวยง
ที่สี่ครับที่สี่ครับ
อันดับสี่จากท้ายตารางครับผม
จาก จากท้ายตารางโอ้แม่เจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เออ ยังลุ้นอยู่ยังลุ้นอยู่
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
อีกสี่แต้มอีกสี่แต้มจะยอดเอ้ยจะรอดแล้ว
อ่าอีกสี่แต้ม อ่านี่นี่ผมของผมบ้างนี่
อะไรเนี่ยบอลไทยตรงไหนเนี่ย
แมดริกโรนัลโดครับ
อ๋อ
วีโก้แชมป์ไง
อ๋อโอเควีโก้แชมป์
อ่าวันนี้ครับ
นี่ช่วงนี้บอลไทยครับ
ครับ
เอ้ยอย่าลืมไทเกอร์ก่อนไทเกอร์เออเจ้าของลูกค้าลูกค้าเอา
เอ้ยเอ้ยลูกค้าโอ้สวัสดีครับโอ้ตายต้องมีสัมมาคารวะโอ้สวัสดีขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ มาดูฉายาทีมชาติไทยของเราชื่อซ๊างศึก
ซ๊างศึก
ซ๊างศึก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 
ศึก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  ศึกศึกโอ้อ่ะ
โอเคครับ
วันนี้ทำ
ธีมของเราครับซ๊างศึกผจญภัยเอ้ยไม่ใช่ซ๊างศึกผจญเกลือครับ
ผจญเกลือผจญเกลือ
<laughs> โอเคครับ
อ่ามีอะไรบ้างครับนี่
เกลือครับ
เกลืออะไรครับและนี่ครับ
กระเทียมครับ
และนี่ครับ
หมูสามชั้น
และนี่ครับ
งาไล่ทิพย์
ไล่ทิพย์นี่
พูดถึงไล่ทิพย์กับปรุงทิพย์เนี่ยนะครับก็ถ้าเราใช้กันมาเยอะแล้วถ้าสนใจจะเป็นสปอนเซอร์เราครับก็ขึ้นเบอร์โทรข้างล่างครับเบอร์โทร
ครับผม ครับ นะครับเบอร์โทรทุยแล้วเขาจะโทรมายังไงครับ
<laughs> โอเคก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดก่อนไง
อ่า อ่าครับแต่ผมเคืองเรื่องเบอร์โทรเมื่อกี้มากนะดูมันทำอ่ะ
จะได้ลูกค้าไหมเนี่ยอ้าวหั่นหมูกันเลยครับ
หมูครับหั่นยังไงครับ
ก็หั่นพอดีคำครับแบ่งครึ่งไปก่อน
ดู ดูที่วางเขียงคุณ
คืออย่างนี้ครับคือถ้าเราไม่ได้ลูกค้าไทเกอร์มาเนี่ยนะครับจะบอกได้เลยครับว่าหั่นหมูอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ครับ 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 ครับ
ดูเห็นไหมมีประโยชน์มากมันสูงขึ้น
ครับ
ไม่งั้นเราต้องก้มแบบโอ้ดึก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 ไม่ได้ไม่ได้
ครับโอ้ตายเพราะคุณโอ
ต้องขอบคุณลูกค้าเรามาณที่นี้ครับหั่นไปเรื่อยๆครับจนมัน
้เอาเอาครับ อ่าเราหั่นไปแล้วยังไงต่อครับ
ก็เทลงไปในในถ้วย
แล้วยังไงต่อครับนี่ครับนี่นี่หมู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 แล้วยังไงต่อครับ
นี่ เอาวางบนครับนี่ <laughs> ใส่เกลือไปครับตามชอบ
วางบนนั่นและเกลือเกลือ ใส่แต่มันมันจะต้องให้ออกเค็มหน่อยนึงเลย
อ่าชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่ใส่น้อย
อ่าแล้วนี่ครับเวลาใส่เกลือต้อง
ก็คลุกก็บีบบีบนะคั้น
บี้และขยี้ครับ
คั้นคั้นมันคั้นมันนะ
อ่า
เฮ้ย
บี้ขยี้เข้าไปครับและและ
มันเคี่ยว ครับ
นี่ครับนี่ผมแกะบ้าง
อ่ะพอใส่งาปุ๊บหมูเราก็กลายเป็นเนื้อซ๊าง
เนื้อซ๊างโอ้ใส่งาและนี่อะไรครับผมเลี้ยงปลาเห็นไหมเห็นไหมนี่มีปลาว่ายอยู่
เนื้อซ๊าง เอ่อ ตลก <laughs> อ้าวทำต่อดีกว่า
แหมปลาปลา ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
จุดครับจุดไม่ใส่น้ำมันนะครับอย่าใส่น้ำมัน
เราไม่ใส่น้ำมันเราใส่น้ำเราใส่น้ำเราเนี่ยน้ำเราน้ำเราเราให้น้ำมัน
ใส่น้ำเปล่า น้ำเหล้าน้ำเหล้าถูกต้อง อ่ะ ให้น้ำมันเดือด
นิดนึง
น้ำเดือดแล้วเทหมูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เทซ๊างลงไป
ซางอ่ะ
อ่ะเทซ๊าง
เทลงไปประมาณสักสิบสิบห้าวิยี่สิบวิประมาณนั้น
อืม
นะแค่
แล้วก็เทน้ำให้ท่วม
แล้วก็เท อ่าเทน้ำให้ท่วมอุยตายพูดถึงน้ำท่วมตอนนี้ผม
อื
โอ้น่าน่าสงสารน่าสงสารตอนนี้น้ำท่วมเยอะอ่าแล้วนี่งางา
เออ อืม
ไงและอะไรเนี่ยคุณ
นิดนึงครับนิดนึง
อันน่ะเพิ่มสีสัน
นี่ดูบอลดูบอล
มันนี่มันบอลพาราดอนแล้ว
<chuckles> จินเบียร์ก็ดูบอลไปด้วยอ่ะทำอาหารกันต่อมา
โอ้ยตายตายอ่ะมาและนี่โอ้โห
นี่อะไรครับอ๋อจะมาแกะสลักงา
แกะสลักงาครับ
อืม
ที่เขาวางอยู่ข้างหลังเพราะงานเนี่ย
ครับเราก็
ทำการ
พอแห้งแล้วนะครับเราก็จะเบาไฟลงนิดนึงเบาแรงนิดนึง
นี่สังเกต คือเราผัดจนน้ำมันแห้งนะ
อืมผัดจนน้ำแห้ง
นี่นี่แห้งแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้เอ๊
เบาไฟปุ๊บ แล้วเป็นกลิ่นงาเป็นไงพอแห้งปุ๊บ
กินงาออกเลยเมื่อกี้ผมปอกเข้าปื้บเลย
หอมอ่ะ แล้วพอแห้งไม่ต้องกลัวว่ากระทะมันจะไหม้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันของหมูเนี่ยมันจะเยิ้มออกมาเองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เพราะ นี่ดู นี่เราผัดจนอย่างนี้จริงๆนะ
ผัดผัดจนหนึ่งผัดจนมันเป็นสีน้ำตาลเลย
อ่า และนี่ครับ
อืม
กระเทียม
ครับเนี่ยดูคนโขลกกระเทียมครับ
ครับ คือครกไม่มีอ่ะอนาถาครับต้องมานั่งบดนั่งหั่นนั่งสับงี้ดูโอ้โหดูกันนี่เร็วไหมเร็วไหมดูลีลาอันน่ะอันน่ะไม่ธรรมดา
อ่า อ่าโอเคครับก็เอากระเทียมลงไปผัดอีกสักแป๊บหนึ่งให้กระเทียมมันหอมไหม
เราก็ เราต้องแบบให้ให้มันแห้งก่อนนะแล้วค่อยใส่ใส่กระเทียมนะ
อ่า แล้วไม่ต้องกลัวเห็นไหมมันจะมีมันหมูหมูแบบ
อืม
เยอะมานิดๆเนี่ยตลอดเวลามันจะไม่แห้งแหมแหมผัดไปเรื่อยๆสีน้ำตาล
เยิ้มๆนิดๆเยิ้มๆนิดๆอ่า และก็
ตักใส่จานเนี่ยแหละเนื้อซาง
เสร็จแล้ว นี่เนื้อซางซางผจญอะไร
ซางศึกผจญเกลือ
เออสักอย่างหนึ่งเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวไปชิมกันหน้าตาดีนะครับหน้าตาดีนะครับ
เยี่ยม อืมน่า ถ้าเราเอาไอ้นี่โรยนะอะไรนะ
อะไรครับ
ผักเขียวๆอ่ะผักอะไรนั่นอ่ะ
เออผักมันก็เขียวอ่ะมามามาชิมดีกว่าครับผักกำปือก็ผักกำปือมาชิม
ผักกำปืนอ่ะ <chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
นี่เราต้องนี่ครับนี่เบียร์ไทเกอร์ครับ
กินกับเบียร์ไทเกอร์เพราะเราเชียร์ไทยไปกับไทเกอร์
ใช่ครับนี่ครับอ่าแล้วครับผมขออนุญาตก่อนนะครับ
มาชิมเป็นไงครับพี่เอก
ปึ๊บงุบงับเฮ้ยอื้อหือกลิ่นกระเทียมที่ผัดแล้วเค็มเค็มมันออกเค็มเค็มแบบ
เป็นไงอร่อยฮะ อืมฟิน
ใช่นี่โอเค my friend เดี๋ยวต้องแก้มเบียร์รสชาติมันเหมาะกับการที่กินกับเบียร์มากครับคุณนะครับ
ใช่ครับ
ความเค็มของหมูความมันกระเทียมและงาความหอมมันตัดกันเป๊ะๆเลยกับเบียร์ครับเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมโอ้ยจบเร็ว
อืม เยี่ยมครับ ลองทำดูครับไม่ยากเลย
ใช่